สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์นะวันนี้ มีคนเสียตังค์ครับ ซื้อโน้ตบุ๊กมาใหม่ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับชื่อเพชรครับ
ครับวิดีโอแรกนะครับวันนี้ก็มาดูกันว่าซื้อโน้ตบุ๊กมาใหม่คร่าวๆเลยควรเช็คอะไรบ้างสำหรับเครื่องที่ไม่มี Windows ติดมานะเพราะโน้ตบุ๊กบางเครื่องมันจะมี Windows 10 แถมให้เลยบางเครื่องก็จะไม่มีในกรณีเครื่องนี้ไม่มีเราสามารถเช็คอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรก เราแกะออกมาจากกล่องก่อนนะครับเช็คอุปกรณ์ในกล่องมันมีอะไรบ้างนะมันก็จะมีตัวอะไร มีเครื่อง
โน้ตบุ๊กครับเครื่อง
มี
ที่ชาร์จ
ที่ชาร์จ ซึ่งรุ่นนี้มันก็มีแค่นี้ก็ดูเอาว่าบางทีข้างกล่องมันก็จะเขียนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ชาร์จเราก็เช็คง่ายๆว่าเสียบปลั๊กแล้วมันชาร์จเข้าไหมนะครับอ่ะแกะเลยที่ชาร์จ แกะปลั๊กเลย เดี๋ยวอันนี้เป็นคลิปต่อไปนะครับอัปเกรดเขายกมาบอกให้อัปเกรดถึงร้านเลยวันนี้อยู่ร้าน b ิ c เทคนะครับ อัปเกรดแรมกับ SSD ให้โน้ตบุ๊กตัวนี้Acer F5 รุ่นยอดฮิตนะครับวันนี้ ที่เขาไปโดนมาระหว่างแกะที่ชาร์จก็มาดูกันนะครับเขาไปโดนสเปคตัวนี้มา เป็น อะไรเนี่ย Core i7 นะครับ 7500U การ์ดจอ 950M นะครับ แรม 4 จอ Full HD
เสียบไหน
เสียบไหนใช่ไหมเสียบเนี่ยข้างล่างเนี่ยมีปลั๊ก แกะนี่ออกมา ในร้านอาจจะวุ่นๆนิดนึงนะครับถ่ายในร้านตรงนี้เลย ครับมีการขนของครับย้ายของทีนี้นะครับเสียบแล้ว เราดูยังไงนะครับ อย่างแรกเราดูว่าเครื่องมันชาร์จเข้าไหมนี่เห็นป่ะตรงนี้ไฟชาร์จขึ้นแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับเปิดเครื่องแล้วก็กด F2 เพื่อเข้า BIOS นะครับกด F2 F2 ไม่ใช่กดปุ่ม F แล้วกดเลข2นะกด F2 ทีนี้ใน BIOS เราดูอะไรได้บ้างนะครับ ก็ดูว่า CPU RAM hard disk ว่าตรงกับที่เราซื้อไหม อันนี้ที่ผมบอกไปว่าผมซื้อเครื่องเพื่อนผมซื้อเครื่อง Core i7 มาถูกต้องไหม ก็ดูว่า CPU มันเป็น i7 ถูกต้องไหมนี่นะครับ Core i7 7500U ก็คือตรงตามข้างกล่องแล้ว RAM 4 GB นะครับ Hard Disk 1 TB ครบจอ Full HD อันนี้จอดูไม่ได้นะครับใน BIOS ก็ดูคร่าวๆได้ประมาณนี้นะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างพอเราเสียบชาร์จแบตได้แล้วนะครับ เราลองถอดอะแดปเตอร์ออกว่า มันสามารถเก็บไฟได้ไหม แบตมันทำงานได้ไหมนี่ใช่ป่ะ ถอดอะแดปเตอร์ออกก็คือเช็คระบบชาร์จไฟระบบแบตนะครับ คร่าวๆต่อมา ก็ให้เช็ค dead pixel บนจอ dead pixel คืออะไร พอรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
Dead แปลว่าอะไร
ตายครับ
pixel คืออะไร
จุดเล็ก
ใช่ ก็คือจุดตายบนหน้าจอ ว่ามันมีจุดไหนที่บางคนอาจจะเคยใช้เครื่องแบบมีจุดๆอยู่เราเปลี่ยนภาพเปลี่ยนอะไรจุดมันก็ยังอยู่ที่เดิมนั่นคือ dead pixel นะครับ วิธีเช็คทำไงนะครับ เรามีวิธีก็คือเราออกจาก BIOS ส่วนใหญ่จะกด key F10 F10 แล้วกด Enter ออกไปนะครับ ให้มันเป็นหน้าจอดำๆแบบนี้แต่ให้จอมันติดอยู่นะครับ แต่คอยแป๊บนึงมันจะมีแสงมันจะมีโลโก้ Acer ขึ้นมา นี่เห็นป่ะมันจะมีจอติดแต่ดำๆแบบนี้นะครับ อันนี้ OS ของมันเราเข้าไปให้มันเป็นจอดำๆทีนี้เราก็ส่องครับ
ส่องตามมุม
ไม่ตามมุมส่องทั้งจอเลยดูทั้งจอเลยว่ามันมีจุดไหนที่มันเป็นแสงขึ้นมาเป็นสีฟ้าสีอะไรที่มันไม่ใช่สีดำนั่นคือ dead pixel นะครับ
โอเค
มันไม่มีแล้วโอเคอันนี้คร่าวๆนะครับ เช็คแบบไม่มี Windows นะครับ แต่มันยังไม่หมดครับ เครื่องใหม่ๆอาจจะไม่มีเราอาจจะลืมสิ่งนี้ไปก็คือได DVD นั่นเองแต่เครื่องนี้มันมีนะครับ ก็กดมันออกมาครับ ดูว่ามันออกมาได้ไหมมันออกมาได้ ใส่เข้าไปได้ไหมไม่ขัดไม่ติดอะไรแบบนี้นะแต่เรายังทดสอบอ่านแผ่นไม่ได้เพราะว่าเราไม่มี Windows ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีต่อสำหรับเครื่องที่มี Windows จะให้เช็คอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันใน part ต่อไปหลังจากลงเครื่องนี้แหละลง Windows เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ลง Windows แล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเครื่องไหนมี Windows แถมมาก็เปิดแล้วก็ลองเช็คได้เลยนะครับ สิ่งที่เราจะเช็คก็คือมีลำโพงของตัวเครื่องนะครับ ไมโครโฟน กล้องเว็บแคม คีย์บอร์ด พอร์ต USB ทั้งหลายนะครับ หรือว่าถ้าใครมีแผ่น DVD ก็เช็คได้ DVD ด้วยก็ไม่ว่านะครับ อย่างแรกที่เราจะเช็คกันก็คือลำโพงกับไมโครโฟนนะครับ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ถ้าเครื่องมี Windows ใช้แอปอัดเสียงของ Windows ได้เลย กด Start พิมพ์ไปว่า Recorder ครับ นั่นแหละ Voice Recorder นะครับตัวนี้เผื่อใครไม่เห็นนี่นะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลย แล้วมันก็จะเป็นโปรแกรมอัดเสียงครับ กดอัดได้เลย แล้วทีนี้เราก็พูดครับ พูดใส่ไม่ต้องได้ให้แบบพูดเหมือนเราคุยกันปกติ ให้เครื่องมันอัดเสียงนะครับ อาจจะสัก 10-20 วิก็ลองอัดดู พออัดเสร็จแล้วนะครับ ก็กด stop ครับ กดหยุดไป แล้วก็ลองฟังเสียงที่เราอัดมาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราเช็คไมโครโฟนกับลำโพงแล้วเรียบร้อยว่ามันใช้ได้นะครับ ก็เรียบร้อย 2 อย่างแล้วปิดไปครับตัวนี้ ต่อมาเราจะเช็คเว็บแคม เว็บแคมเราเช็คได้โดยการแคมราครับอันนี้แสดงว่าใช้บ่อยถ่ายรูปนะครับของ Windows ก็จะเปิดแอป Camera ขึ้นมาก็คือไว้ใช้ถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะครับ ก็กดถ่ายโดย Space Bar เว็บแคมใช้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ปิดไปครับ ต่อมาเราจะเช็คคีย์บอร์ดกัน คีย์บอร์ดเข้า อันนี้ต้องต่อเน็ตนะครับ เข้าเบราว์เซอร์ครับ แล้วไปที่เว็บ keyboardtester.com พิมพ์เข้าไปนะครับ keyboardtester.com เข้า Google ก็ได้แล้วพิมพ์ไปว่า keyboard tester นะครับ ใจเย็นใจเย็นพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแล้วเลือกอันล่างก็ได้ keyboard test นะครับ และนี่เลยครับ keyboardtester.com อันแรกเลย กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด launch the tester ครับ คอยแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จิ้มไปครับ จิ้มไปทีละปุ่มเลย ทีละปุ่มก็ได้ กดเข้ามานี้มันเมื่อกี้มันหลุดไป มันมี key Windows ตรงนี้เรียบร้อยนะครับคีย์บอร์ดเราเช็คก็คือถ้ามันขึ้นเขียวมันสามารถกดได้ทุกปุ่มแล้วคีย์บอร์ดเราก็ใช้ได้แล้วนะครับสุดท้ายครับเช็คพอร์ต USB แฟลชไดรฟ์ตัวที่เราลง Windows เมื่อกี้หรือไปหาแฟลชไดรฟ์ที่มันมีเพลงมีหนังมีอะไรมาลองเสียบแล้วลองเปิดดูนะครับ เราจะเสียบแค่ให้มันขึ้นเฉยๆก็ได้นะครับขึ้นว่าเนี่ยซึ่งมีไดรฟ์ต่ออยู่นะครับแต่ถ้าใครว่างมากพอก็ลองเปิดไฟล์ในแฟลชไดรฟ์ลองเล่นเพลงเล่นหนังอะไรในแฟลชไดรฟ์ดูนะครับ ลองอีกพอร์ตหนึ่ง มันมีกี่พอร์ตว่าเครื่องเนี้ย3ป่ะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ก็เช็คเครื่องขั้นพื้นฐานก็ประมาณนี้ครับแต่ถ้าใครบอกว่าจะว่างมากกว่านี้จะโหลดเกมมาลงลองเล่นเกมเช็คการ์ดจอเช็ค CPU เช็คนู่นเช็คนี่อันนี้ก็สุดแท้จะแล้วแต่นะครับแต่มีหนึ่งอย่างครับตอนนี้ บางคนอาจจะยังเช็คไม่ได้บางคนน่าจะเช็คได้นั่นก็คือพัดลมของตัวเครื่องนะเพราะว่าพัดลมบางรุ่นไม่ร้อนมันไม่หมุนก็ลองเอามืออังๆดู
ไม่หมุน
เนี่ยตอนนี้มันยังไม่หมุน มันยังไม่หมุนเพราะว่าเครื่องมันยังไม่ร้อนพอนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ facebook.com/redfishheaven หรือว่าทาง Channel YouTube นี้แดงปลาสวรรค์ลังสิรินะครับแล้วก็ ล่าสุดมี live stream บน Twitch นะครับวันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งทาง twitch.tv/redfishheaven แล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ